สวัสดีเจ้า ยายดาวไปซื้อผักบุ้งมาเนาะ สั่งผักบุ้งไทยมาเจ้า จะเอามาแก๋งใส่ป๋า ยังบ่ได้ตัดนะฮะ ก็เดี๋ยวป้าดาวขอตัดผักบุ้งก่อนนะเจ้า จะเอามาแก๋งส้มใส่ป๋าเนาะ ตัดผักบุ้งเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งส้มใส่ป๋า มีป๋าไท้น้อยนึ่งตั๋ว อันนี้คือป๋าหมูเจ้า ป๋าหมูตี้เนื้อตี้อร่อยตี้สุด แล้วก็แพง ป๋าหมูหรือว่าป๋าอายุอะเจ้า ป๋าอายุเนาะ ถ้าจะฮ้องแบบว่าธรรมดาก็อายุ เอียกอะ ป๋าอายุเจ้า ป๋านี่แพงเจ้า แล้วก็อร่อย หน้าร้อนจะมีกิ๋นเจ้า ไปแก๋งส้มใส่ป๋าตวยกั๋นเจ้า แก๋งส้มผักบุ้งแบบบ้านๆ เอาพริกใส่เลยเจ้า ขอปรุงน้ำส้มก่อนเนาะ เพราะกำเดี๋ยวจะเอาป๋าใส่เจ้า ป๋ามันจะบ่ได้เละเนาะ อันนี้คือป๋าไท้เจ้า ป๋าไท้ จะมีตั๋วน้อยตวยเนาะ ป๋าตี้เปิ้นเอามากิ๋นดิบอะเจ้า เป๋นป๋าทะเลเนาะ แต่มันไซซ์น้อย เปิ้นก็เอามาขายแบบนี้ เฮาก็ซื้อมาต้มมาแก๋งอีกอะ อันนี้คือป๋าอายุเนาะ เนื้ออร่อย แพงจาใดป้าดาวก็กิ๋นเจ้า กิ๋นทุกปี๋เนาะ ซื้อมาเยอะก่ะ แต่ป้าดาวใส่เพียงสามตั๋ว เพราะว่ามันใส่ป๋าไท้ตวยเนาะ <coughs> แก๋งส้มผักบุ้งใส่ป๋าเจ้า หน้าฮ้อนนี่ยังแคน้อย ผักบุ้งจะมีขาย คนไทยเปิ้นทำสวนกั๋นแพ่เนาะ เอาป๋าล่าใส่เจ้า ป๋าล่า เอาใส่ทั้งตั๋วนี่นะเจ้า ก็เดี๋ยวป้าดาวจะกะเนื้อมันหลุดแล้ว ป้าดาวก็จะเก็บก้างออกเนาะ นาทีเดียวเจ้า สองตั๋วพอแล้ว ใส่เยอะมันก็จะเหม็นเกินเนาะ <coughs> ป๋าล่าไทยนั่นนะเจ้า สั่งมาเนาะ ป้าดาวขอตักป๋าอายุออกก่อนเนาะ เพราะว่ากำเดียวจะเอาผักบุ้งลงเจ้า ป๋าอายุนี่คนแรงบ่ได้ มันจะเละเนาะ เอาป๋าออกก่อน ก็เดี๋ยวจะผักบุ้งลงเจ้า ซิมน้ำแก๋งหื้อจั๊บเจ้า เอาผักบุ้งลงเลย แต่ถ้าเป๋นป๋าซิวน้อยมาอย่างนี้ เอาใส่ตวยผักบุ้งได้เจ้า นี่ละเจ้า เวลาเฮากับผักกับอย่างเนี้ย มันจะได้สะดวก นี่เจ้า เหมาะ เวลาเฮาเอาผักบุ้งใส่ เพราะว่ามันเป๋นป๋าแบบนี้ ก็เดี๋ยวมันเละ ก้างมันจะติดผักบุ้งเจ้า นี่คือสาเหตุตี้ตักป๋าออกก่อนเนาะ แต่ป๋าอายุนี่กิ๋นได้ทั้งก้างเจ้า แต่ถ้ากั๋วมันติดคอก็เอาก้างออก ก้างกระดูกข้างในนั่นนะ ปรุงน้ำส้มน้ำหยังหื้อมันจั๊บ เอาผักบุ้งลงเจ้า ผักบุ้งนี่จะเหลือง เหมาะเจ้า นี่ละ น่ากิ๋น อร่อยจ้ะ อร่อย อร่อย เกลือเจ้า เกลือ พอละเจ้า เดี๋ยวถ้ามันเค็มมันจะออกบ่ได้เนาะ แก๋งกั๋นดูเจ้า เหมาะ ผักบุ้งบ้านเฮาก็ถูก นี่ป้าดาวซื้อมาเป๋นโลๆ นะเจ้าเนี่ย พริกขี้หนูเจ้า 103 เม็ดก็พอละ แก๋งผักบุ้งนี่ก็เผ็ดเหมือนกั๋นนะ <laughs> แก๋งส้มผักบุ้งอะเจ้า เอาละ ผงชูรสอย่างน้อยนึ่ง ถ้าใผบ่ชอบกิ๋นก็บ่ใส่ก็ได้เจ้า ผงชูรสเนาะ เหมาะเจ้า แก๋งเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า แก๋งส้มผักบุ้งใส่ป๋าอายุ ใส่ป๋าไท้ ลำลำ ทำกั๋นดูเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ